โลกอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม
อืม
ตอนผมเกิดมาในประเทศไทยมีคนสามสิบกว่าล้านเลยนะวันนี้ก็หกสิบกว่า
อืม
เรารวยได้เพราะมันมีคนเยอะพอคนเยอะมันมี demand มีอะไรโน่นนี่นั่นมันทำให้ทุกคนขยายอะ demand ในช่วงที่ผ่านมามันเลยโตผิดปกติวันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตวันนี้เราดูกันอยู่เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะถ้าคิดถึงชื่อคนสักคนที่ทำ internet provider แล้วรวยอะเรานึกไม่ออกนะใครวะที่มันทำอินเทอร์เน็ตแล้วมันรวยคนที่รวยมันเป็น
อืม
Facebook มันเป็น Netflix มันเป็น
อืม
Apple มันเป็น Instagram มันเป็น
อืม
Alibaba มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันกำลังจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นกับ เอ ไอ ไหมเพราะว่า เอ ไอ อ่ะมันจะถูกทำให้เป็น commodity ให้ทุกคนเข้าถึงได้หมดเลยในราคาต้นทุนที่ต่ำแต่คนทำ เอ ไอ อาจจะไม่รวย แต่มันจะมีคนที่ทำ เอ ไอ application คนที่ทำ hardware เอ ไอ ซึ่งยิ่งมันถูกเท่าไหร่เนี่ยไอ้สองสิ่งนี้ผมพูดมันจะยิ่งเติบโตเร็ว
ลงทุนยังไงดีกลุ่มไหนดีวิธีการยังไงดี ทยอยซื้อยังไงสังเกตหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนอะไรแบบนี้นะฮะช่วยแนะนำส่งท้ายสักห้านาทีสิบนาทีเชิญครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ต้องมองต้องมองโลกใหม่นะครับโลกอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าสิบยี่สิบปีที่ผ่านมามันเติบโตได้เพราะประชากรโลกมันเพิ่มตอนผมเกิดมาในประเทศไทยมีคนสามสิบกว่าล้านเลยนะวันนี้ก็หกสิบกว่า
อืม อืม
เรารวยได้เพราะมันมีคนเยอะพอคนเยอะมันมี demand มีอะไรโน่นนี่นั่นมันทำให้ทุกคน ขยายอะบ้านหนึ่งจากเจ็ดคน อยู่บ้านเดียวกันโตมาซื้อบ้านเจ็ดหลังซื้อรถสิบสี่คันซื้อทีวีสี่สิบเครื่อง demand ในช่วงที่ผ่านมามันเลยโตผิดปกติวันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับโลกทั้งโลกกำลังจะมี demand ที่ลดลงมันจะเป็นโลกที่ slow growth นี่ยังไม่รวม factor ของทรัมป์นะเพราะนั้นการเข้าใจธุรกิจอ่ะให้ตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งให้ได้ข้อที่หนึ่งคือธุรกิจเนี้ยจะต้องมี demand เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาจำนวนลูกค้าเยอะขึ้นไม่ต้องพึ่งพาจำนวนคนเยอะขึ้นหมายความว่า อ่าอย่าง เอ ไอ อย่างเงี้ยต้องใช้เยอะขึ้นใช่ไหมอุปกรณ์ ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ในยุคหน้ามันต้องใช้เยอะขึ้น เอ ไอ มันมากล้องวงจรปิดต้องมีการเปลี่ยนใช่ไหมครับโทรศัพท์มือถือคุณคุณป้อมอาจจะผมไม่แน่ใจจะเปลี่ยนสามปีรอบหนึ่งบางคนอาจจะห้าปีรอบหนึ่งแต่เมื่อเทคโนโลยีมันวิ่งขึ้นแล้วมันกำลังจะ
อืม
เปลี่ยน change ภาพที่เราเห็นว่ามันไม่ต้องเป็น Android หรือ Harmony แล้วมันจะมี เอ ไอ ฝังอยู่แล้วมันจะ turn ออกมาเป็นเอ่อ โอ เอส มันจะเป็นการสั่งแล้ว เอ ไอ มันจะ กระโดดเข้าไปที่ Data แล้วไปจัดการให้เราเลยพอมันไปเป็นอย่างนั้นอ่ะการเปลี่ยนโทรศัพท์เราสมมติว่าเราเปลี่ยนสามปีเครื่องหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนใจแล้วเทคโนโลยีมันเร็วเราเปลี่ยนมาเป็นสองปีเครื่องหนึ่งตลาดมันโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ได้ใช้มือถือมากขึ้นนะเราใช้เครื่องหนึ่งเท่าเดิม แต่เราเปลี่ยนเร็วขึ้นเราเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเร็วขึ้นเราเปลี่ยนอุปกรณ์เร็วขึ้นอนาคตจะมี humanoid เราซื้อมันมาไว้ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยพวกอุตสาหกรรมพวกนี้มันโตโดยตัวมันเองและเมืองไทยมีมีมีอุตสาหกรรมพวกนี้อยู่นะครับ
อืม
แต่แยกลงไปดูนิดนึงเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะว่า ไอ ที เอ่อมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมเชื่อว่าระยะยาวโตอยู่แล้วโตอยู่แล้ว ระยะสั้นๆ
อืม
ให้แยกเป็นสองกลุ่ม มันมีกลุ่มที่ได้มาจากพวก corporate บริษัทห้างร้านกับราชการที่มี budget อยู่แล้วเนี่ย พวกนี้โตแบบค่อนข้างจะชัวร์ในปีนี้ ไอไออันอื่นนี้ทุกทุกตัวเป็น long term trend นะ แต่ปีนี้ตั้งแต่แผ่นดินไหวมาบางทีคนเรามันก็ประหยัดเนาะซ่อมคอนโดบ้างไม่สบายใจมั่งอะไรมันก็มีมีขลุกขลักมีติดขัดบ้าง
อืม อืม
แต่เม็ดเงินภาครัฐต้องจาก เอกชนเมื่อก่อนนี้อาจจะมีการสำรองข้อมูลใช่ไหมครับ การไฟไหม้น้ำท่วม วันนี้ไปบอกอ๋อไฟไหม้น้ำท่วมเอาเซิร์ฟเวอร์ไว้สองที่มันไม่พอแล้วมันไหวทีบางทีมันจะตึก ถล่มทุกตึกในละแวกนั้นอะไรเงี้ย มันจะมีความเสี่ยงที่ต้องโหลดขึ้น
คลาว
cloud ขึ้นอะไร คือมันจะมีdemand โผล่ขึ้นใน area ต่างๆ หรืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าไทยอยู่ใน position ที่ดีมาก เพราะจีนคือผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์รายต้นๆของโลก
อืม
เวียดนามก็เป็นรายต้นๆของโลก ถ้าสองประเทศนี้ติดขัดและมีปัญหาเนี่ย
อืม
มาที่เราบางส่วนเนี่ย
อืม
ไอ้โลกทั้งโลกมันจะไม่โตนะ เพราะทรัมป์ทุบเศรษฐกิจ สมมุติว่าอิเล็กทรอนิกส์ทุกๆ ปีมันโตหกโตเจ็ดปีนี้มันจะติดลบก็ได้
อืม
ลบสองก็ได้ หรือลบสามก็ได้ คือมันเพราะว่าทรัมป์มันทำเนาะ
อืม
สมมติว่าตลาดจากร้อยเหลือเก้าสิบแปดแต่เดิมอ่ะเราอาจจะทำอยู่หกหรือเจ็ด
อืม
ถ้าเราได้เพิ่มสองอ่ะ เราโตเลยนะ <laughs> นึกออกไหมคือเราได้จากจีนมาหน่อยได้จากตรงนี้มาหน่อยมันต้องมันต้องคอยมองโอกาส
อืม อืม อืม
แต่บางอย่างมันอาจจะลงทุนยาก เช่น ปลากระป๋องปลาทูน่าส่งไปอเมริกา ถ้า tariff ไม่ได้ต่อรองได้ ถ้าคุยไม่จบเนี่ย มันลงทุนยาก มันมองภาพลำบากว่า demand จะลดลงเท่าไหร่ หรือสับปะรดอย่างเงี้ย
อืม
เราส่งออกสับปะรดเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
อืม
แต่ฟิลิปปินส์
อืม
ที่ส่งออกสับปะรดเป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันมันโดนภาษีน้อยกว่าเรา
อืม
แบบนี้เราคือมันต้องลงไปในรายละเอียดว่า อิเล็กทรอนิกส์คู่แข่งคือจีนกับเวียดนามเขาโดนเยอะกว่าเราแบบนี้เราน่าสนใจ
อืม
แต่ถ้าสับปะรดกระป๋องส่งไปอเมริกา
อืม
แต่ว่าฟิลิปปินส์โดนน้อยกว่าเรา หรือประเทศคู่แข่งโดนน้อยกว่าเรา แบบนี้ก็อาจจะน่าสนใจ คือมันจะต้องดูดูดูบริบท
อิอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์มันมันมันหุ้นประมาณไหนบ้างอ่ะมันมันแพงไปไหม
ทุกอย่างเลย
ฮะ
อืม ถ้ามุมผมก็คือต้องไปดูเนาะหลาย ๆ ตัวที่ลงมาเนี่ย
อืม
forward พี อี ไปเนี่ย มันอาจจะอยู่แค่สิบเท่าหรืออะไรเงี้ย มันไม่ได้แพงมากนะครับแต่
อืม ซึ่งมันมันอ่าเออถ้าถ้าพูดถึงแบบตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเดลต้าแคลคอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แคลคอมอาจจะ
ก็ต้องไปเลือก
อาจจะไม่ได้ถูกแคลคอมอาจจะไม่ได้ถูกมาก แต่ผมก็มองว่า story เหมือนกัน
อืม
คือมันมันกำลังจะได้โอกาส
อืม
ยกเว้น ยกเว้นตัวที่ทำอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับรถยนต์น่ะ ผมอาจจะ question mark นิดหน่อย
อืม
เพราะว่าฐานลูกค้าเขาคือญี่ปุ่นกับเยอรมัน ซึ่ง ผมยังไม่มั่นใจในเรื่องความสามารถทางการแข่งขันของลูกค้าเขาที่จะแข่งกับสินค้าจีนเนาะ
อืม
แต่ถ้าตัวอื่นๆนะผมเชื่อว่ามันอยู่ในเทรนด์ที่กำลังจะเป็นการเติบโตของ
อืม
เอ ไอ Hardware วันนี้วันนี้การที่
อ่า
DeepSeek มากับ เอ ไอ จีนมา แล้ว เอ ไออเมริกากำลังกำลังเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
ผมมองตลาดเอ
อืม
ไอ มันกำลังจะใกล้เคียง commodity มันมันเล่าอย่างนี้เร็วๆเนาะ
อืม ครับ
ทุกคนใช้อินเทอร์เน็ต วันนี้เราดูกันอยู่เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตเนาะถ้าคิดถึง ชื่อคนสักคนที่ทำ internet provider แล้วรวยอ่ะ เรานึกไม่ออกนะ ใครวะ ที่มันทำอินเทอร์เน็ตแล้วมันรวย
อืม
คนที่รวยมันเป็น Facebook มันเป็น Netflix มันเป็น
อืม
Apple มันเป็น Instagram มันเป็น
อืม
Alibaba มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันกำลังจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นกับ เอ ไอ หมายความว่า เอ ไอ อ่ะมันจะถูกทำให้เป็น commodity ให้ทุกคนเข้าถึงได้หมดเลยในราคาต้นทุนที่ต่ำ แต่คนทำ เอ ไอ อาจจะไม่รวย แต่มันจะมีคนที่ทำ
อืม
เอ ไอ application คนที่ทำ hardware เอ ไอ ซึ่งยิ่งมันถูกเท่าไหร่เนี่ย ไอ้สองสิ่งนี้ผมพูดมันจะยิ่งเติบโตเร็ว คือถ้าเอ
อืม
ไอ แพงอ่ะ เอ ไอ hardware ก็จะมายาก
อืม
ตอนนึกออกไหมคือมันมันก็แพงอะแหละเออคือกว่าจะ
ครับ
connect เชื่อมทีมันเสียตังค์เยอะ ถ้ามันมัน nearly zero หรือมันถูกมากมากมากๆอะ เอ ไอ hardware ก็จะมาเร็ว
อืม
เอ ไอ application ก็จะมีคนอยากคิดค้นแล้วมันก็จะทำประโยชน์ให้มนุษย์เยอะแยะอะไรเงี้ยเนาะ area พวกเนี้ยผมมองว่าทรงมันยังเป็นท่านี้อยู่
อืม
แม้วันนี้เกิด disruption จากทรัมป์นะหมายถึงทรัมป์มาทำให้มันสะดุดลงบ้างแต่เทรนด์ใหญ่อะมันจุดติดแล้วไม่มีใครหยุด
อืม
เอ ไอ ได้ ไม่มีใครหยุดกระแสสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีได้แล้ว
อืม
เออเราก็ต้องมองหาเราก็ต้องมองหา แล้วพอยิ่งเกิด supply chain disruption อ่ะ ถ้าเราเจอคนที่ได้ประโยชน์อะมันก็จะเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีในภาวะแบบนี้ในรอบนี้แล้วกันครับ
อืม อืมน่าสนใจน่าสนใจแล้วพวกไอ้นิคมอ่ะนิคมที่หลายคนรู้สึกว่าอาจจะเอฟเฟกกับเรื่องฐานการผลิต นะฮะเรื่องเอ่อ real sector อะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าราคามันลงมาเยอะ
ผมผมมองว่ามันมัน
<laughs> น่าสนเนาะไหม
มันมันมันพอลงทุนได้ เพราะว่าโดยเปรียบเทียบกับคู่แข่งคู่ค้าเราอ่ะ
อืม
เราโดนฐานภาษีที่ต่ำกว่าใช่ไหมครับ แต่ประเด็นก็คือเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ว่าถ้า
อืม
demand ของเอ่อสินค้าและบริการทั่วโลก มันเกิดนิ่งๆ สมมุติปีนี้ จี ดี พี โลกไม่โต สมมุตินะ
อืม
การค้าโลกไม่โต สินค้าบริการไม่โตเนี่ยไอ้ demand การจะขยายโรงงานหรือเพิ่มฐานการผลิตเนี่ย มันก็หายไปก่อนก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองคือ demand ของการย้ายฐานการผลิตเนี่ย วันนี้ตราบใดยังไม่สิ้นเก้าสิบวัน อีกเก้าสิบวันข้างหน้า
อืม
เมื่อไหร่ตัวเลขยังไม่เคาะออกมา การลงทุนไม่มีแน่นอน คุณป้อมคิดก็ได้
อืม
ถ้าเราเป็นมหาเศรษฐีเรามีเงินหลายหมื่นล้าน วันนี้เราต้องเปิดการเปิดโรงงานสักที่หนึ่ง แต่ตัวเลขของทรัมป์ยังไม่หงะคุณป้อมกล้าเปิดโรงงานที่นี่มันสามพันล้านห้าพันล้านนะ
อืม
มันไม่ได้บาทสองบาทใช่ไหมแต่สิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับ
อืม อืม
เรามองเห็นว่าทรัมป์กำลังขึ้นภาษีประเทศไหนเท่าไหร่บ้าง สิ่งที่เราจะทำคือเราจะเอาออเดอร์ที่มีอยู่ในมือกระจายความเสี่ยง
ครับ อ่า
สมมุตินะสมมุตินะ ผมรู้ว่าประเทศไทยภาษีน้อยกว่าจีนร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติว่าจีนโดนร้อยกว่า ไทยโดนสามสิบหกยังไม่รู้ว่าลดได้ไม่ได้นะ แต่วันนี้รู้แล้วว่าไทยถูกกว่าร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
อืม
สิ่งที่ทำคือมันไม่ใช่รอให้สิบวันแล้วผมค่อยไปคุยกับไทยว่า
อืม
ผมจะย้ายมาผลิตคุณนะเขาเพิ่มกำลังผลิตคุณไม่ทัน
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆก็สร้างโรงงานสร้างเครื่องจักรคือคุณต้องบอกเขาล่วงหน้า คุณป้อมนะต้องบอกเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไอจีนเดี๋ยวหยุดแล้วนะ
อืม
จีนที่ผมเคยสั่งร้อยหนึ่งผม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 ลดหน่อย
อืม
ผมเอาเหลือแค่ห้าสิบเพราะว่าไอ้ที่ไปอเมริกานี่ผมไม่เอากับคุณละ
อืม
เดี๋ยวผมย้ายมาที่นี่
อ่า
แต่ไอการย้ายออเดอร์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นมันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้
อืม
แต่นิคมคือมันหลังจากนี้ เก้าสิบวันหรือไม่รู้ว่าผมผมคิดแบบนี้นะเวลามาเรียงไทม์ไลน์ไม่ได้มองว่าเขาได้ประโยชน์หรือเปล่าเราเรียงว่าใครจะได้ก่อนได้หลังเพราะตลาดหุ้นมันเล่นกับ
อืม อืม
sentiment ระยะสั้นถ้ามันอีกสมมติ
งั้นบริษัทผู้ผู้ผู้อ่าบริษัทผู้ผลิตมาก่อนนิคมจะเป็น step สอง
ผู้ผลิตได้ก่อน
อืมอืม
ออเดอร์มันได้ก่อนอยู่แล้วเพราะออเดอร์มันต้องจัดการวันนี้วันนี้ถ้าถ้าคุณต้องเป็นเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของบริษัทกล้องวงจรปิดยักษ์ใหญ่ของโลกอ่ะเรายังไม่ได้คิดเรื่องการขยายฐานการผลิตแน่นอน
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราคิดคือกูจะยกออเดอร์ยังไงให้เสียภาษีน้อยที่สุดเพราะวันนี้
อืม อืม
ที่อยู่ในห้องประชุมเขาก็จะคิดอ่ะไปตรงนั้นไอ้ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ทำได้ไหมตรงนี้พอไหมคืองานเรากำลังโฟกัสเรื่องนั้นแล้วหลังจากนี้ไตรมาส
อืม อืม
เราค่อยคิด
อืม
ว่าจะเพิ่ม โรงงานที่ไหนถูกไหมคือคือเราต้องคิดไล่ไปอีกครับคงไม่วันนี้ผมว่าทุกบริษัททั่วโลกไม่มีใครมานั่งคิดหาซื้อที่ดินนะอันนี้ใจผมนะ
ครับ อืม อืม
ใจผมคือ
อืม
วิ่งจัดการออเดอร์ของเก่าว่าทำยังไงอ่าถ้าทรัมป์เอาจริงทำยังไงจะให้กระทบกับ
อืม อืม
ตัวยอดขายตัวรายได้เขาให้ต่ำที่สุดตอนนี้ทุกคนคิดเรื่องนี้เพราะนั้นเราก็ต้องเราต้องจำลองอะ simulate ว่าเฮ้ยถ้าเราเป็น ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่ เอ บี ซี ดี อย่างเงี้ยเฮ้ยเราคิดเหรอว่าเราคิดเรื่องซื้อที่ดินก่อนเหรอวะหรือว่าเราคิดคือเราก็ต้องไล่ไทม์ไลน์แล้วเขากำลัง
เอาให้รอดก่อน
เออเขาเอาให้รอดก่อนตอนนี้เขาคิดเขาปวดหัวนะเขาไม่ใช่ง่ายๆนะวันนี้เขาประชุมทุกวันนี้คือปวดหัวแล้วก็นั่งโทรโทรแต่ละประเทศอะเช็คมึงทำได้เท่าไหร่เพิ่มอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอันนี้เพิ่มไม่ได้ไปเพิ่มตรงเพิ่ม
อืม เอาให้รอดก่อน อืม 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 แผนแผนจะตั้งโรงงานใหม่ แผนจะตั้งโรงงานใหม่ชะลอไปก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้น
พักไปก่อนอย่างอย่างอย่างน้อยต้องเห็นตัวเลขต้องเห็นตัวเลขหลัง negotiation ของเจ็ดสิบกว่าประเทศก่อนว่าใครเสียเท่าไหร่กันแน่มันถึงเริ่มเดินต่อแต่ถามว่ามันลงมาต่ำโอเคไหมมันโอเคถ้าคุณทนรอได้และคุณชอบในธุรกิจนี้
พักไปก่อนอืม อืม ครับ อืม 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 อืม
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เพราะผมเชื่อว่าไทยได้ประโยชน์ในมุมที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าผมคิดว่าเวียดนามต่อรองยากจีนต่อรองยากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไทยอยู่ใน
อืม อืม ครับ อืม
situation ที่ไม่ง่ายแต่ก็ต่อรองดูจะได้เพราะนั้นตอนจบอะไม่ได้แย่อยู่แล้วเพียงแต่ไอการตัดสินใจบนพื้นฐานเงินหลายๆพันล้านอะ
อืม อืม ครับ
มันใช้ความรู้สึกแบบเราไม่ได้ไงมันต้องรอให้ตัวเลขทุกอย่างออกมานิ่งก่อนคุณป๊อกต้องให้ออกมาว่าไทยโดน
อืม อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามโดน
อืม
ยี่สิบห้า สมมุตินะอ่าจีนโดนร้อยเดินอะไรทำนองเนี้ยพอพอเขาเห็นตัวเลขทั้งหมดแล้วอ่ะอ่ะไปไทยหรือไทยโดนสิบห้าเวียดนามโดนสิบห้าเขาไอ้งั้นไปเวียดนามบ้างไทยบ้างคือต้องกระจายสองที่ละเดี๋ยววันดีคืนร้ายเดี๋ยวเวียดนามเกินดุลขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันจะเอาเวียดนามอีก
อืม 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 อืมอืม
คือต้องมันต้องมีการกระจายความคิดใหม่กระจายเรื่องของเรื่องของฐานการผลิตใหม่หมดเลยนะในตอนนี้ผมว่า
อืม อืม
ทุกๆบริษัทระดับโลกอ่ะกำลังทำเรื่องนี้อยู่
อืม อืมโอเค โอเคแล้วซีนี่ก็ยืนยันว่าเรื่องของเทคโนโลยีอ่ะ ในตลาดหุ้นไทยก็มีอยู่หลายตัว ไปหาให้เจอ
ใช่
นะไปหาให้เจออ่านะครับ
ใช่ใช่
เอ่อน่าสนใจมากๆเซนไม่มีอะไรฝากส่งท้ายไหมฮะผมเอาว่า ต้องขอเชิญมาอีกทีหนึ่งหลัง ท่านพิชัยกลับมาจากอเมริกาเจรจาเสร็จแล้วนะฮะดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะเดี๋ยวขอขอเชิญกลับมาอีกทีหนึ่ง ให้กำลังใจนะหรือมีอะไรจะ บอกนักลงทุนสั้นๆส่งท้ายวันนี้ครับ
คือคือตลาดหุ้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่นๆบนโลกที่เวลาเราอยากจะซ่อมบ้านซ่อมห้องน้ำเราก็ไปหาช่างซ่อมห้องน้ำที่เชี่ยวชาญนะครับตลาดหุ้นเนี่ยแม้คุณฟังผมฟังใครที่เชี่ยวชาญจริงมันเป็นการคาดการณ์อนาคตแล้วอนาคตเนี่ยมันมีบริบทปัจจัยเยอะแยะที่จะเปลี่ยนมันตลอดเวลาเพราะนั้น เขาอาจจะมีวิธีคิดของเขาถ้าเราไป copy หุ้นมา copy ไอเดียมาแต่เราไม่เข้าใจ process การคิดทั้งหมดเนี่ยตอนที่บริบทมันเปลี่ยนหรือเรื่องราวมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็อาจจะเขาเรียกว่าเสียประโยชน์นะครับเพราะนั้นในตลาดหุ้นที่นี่จริงๆเราเป็น assumption game ทุกคนเล่นอยู่บนเกมวางสมมติฐาน คุณมีหน้าที่พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด เอ่อถ้าเราพยายามวันนี้แล้วแพ้ เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองเพราะเราสร้าง process การคิดด้วยตัวเองถ้าเราลอกหุ้นแล้วแพ้คุณไม่ได้เลยเลยคุณไม่ได้อะไรจริงๆนอกจากเสียเงินแล้วคุณก็ได้ด่าใครสักคนหนึ่งสบายใจไอ้ชั่วอะไรสมมตินะไอ้เซียนคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่จุดประสงค์ที่ผมอยากให้มันเป็นผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นและเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงขึ้นเราจะเรียนรู้ช้าหน่อยผมเป็นคนเรียนรู้ช้าเนาะช้าถึงช้าที่สุดอะแต่ถ้าเราเรียนรู้ไม่หยุดอะมันเหมือนคำพูดที่คนเขาบอกว่าถ้าผมจะเดินแต่ผมเดินไม่หยุดอะสักวันแม่งก็ถึงนะแต่พอมันวิ่งเร็วก็ช่วยไม่ได้ขาเราอ่ะเออเขามีพรสวรรค์กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอะแต่เรามีหน้าที่พัฒนาตัวเราเองไปเรื่อยๆถ้าเราพัฒนาตัวเราวันละเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะปีหนึ่งเราก็เก่งขึ้นสิบเจ็ดเท่าแล้วนะเพราะนั้นอย่าไปอย่าไปดูถูกพลังของผลตอบแทนทบต้นในความรู้ความสามารถ เงินที่มันทบต้นยังมหัศจรรย์ขนาดนั้นความรู้ความสามารถของเราถ้าเราไม่หยุดแล้วเราเรียนรู้ทุกวันอ่ะมันจะน่ากลัวขนาดไหนถ้าเราถ้าเราเรียนรู้ให้เราเก่งขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะตอนจบเราก็จะเป็นคนที่เก่งได้ผมเชื่อว่าทุกคน เอ่อมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จเท่าๆกันเพียงแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่า เอ่อมาปุ๊บแล้วถ้าอย่างนั้นทุกคนมันจะรวยหมดเนาะมันต้องใช้ความพยายามแลกมันต้องใช้การเรียนรู้แลกแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับ Stock Tomorrow ด้วยแล้วกันนะครับ